ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ เข้ามาดูค่ะ มาค่ะ ลุงพลกำลังทำห้องน้ำให้ธนกิจอยู่นะคะ
บ้านใครคะ บ้านพี่ดอนอิน พี่ดอนอินพอสปอล พ่อน้องเอฟ ดูนะคะ คนเขาก็มา ไม่ต้องมี
ลุงพลแกเป็นคนขยัน ฮักแพงแบ่งปัน อิหยังต่อไปนะวะ ลืมแล้ววะ
ที่ทำดินรอบๆ ข้างๆ
แล้วมีทรายไหม
ทราย
มีดินทรายไหม
นะ เป็นการผสมปูน
บ่มี คือชื่อๆ อยู่
ทางที่จะทำห้องน้ำ
เอาถังไปเอาดินทรายหน่อยเนี่ย ที่ไหนอะลุง แถวนี้มีทรายป่ะ
เดี๋ยวค่อยไปถามเจ้าของที่ก่อนเด้อ
โอ้ สังกะสีมาเยอะเลย
เดิน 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 มาเดินอยู่ชิโล อันบ้าวดอนอยู่ชิโล
น้องก็แบกมาเมื่อกี้เด้
เขาจะถามว่าขี้ดินทรายอยู่ชิโลนะ ก็อยากมากินกาแฟละ บ่เห็นค่ะ ดินทรายไม่เห็นนะคะ เพราะว่า
คือไม่พูดแล้วเด้อ FC
บ่เห็นฮู้จัก
อย่าไปพูด
เอาขี้ดินอันนั้นก็เป็นบ่
ให้รู้แต่ว่าลุงทำห้องน้ำ
ทำห้องน้ำครับ ทำห้องน้ำ วันนี้เรามาทำห้องน้ำ
ลุงบอกว่าวันนี้เรามาทำห้องน้ำให้พี่โดน FC เนาะ ถ้าใครรักลุง รักยูทูบเบอร์ อย่าถามคำถาม ไปช่วยใครข้างนอกขนน้ำ
ข้างนอกขนเนี่ย น้ำกับไอ้เนี่ย เฮ้ย น้ำมันจะเอาไปช่วยตาแล้วมั้ง ของยา แต่เขาคงไม่รับหรอก พอแล้วน้ำนะพอแล้ว
น้ำพอแล้วค่ะ น้ำพอแล้ว
ไว้จนกว่าจะได้
อ๋อ
จนกว่าจะได้มุงใช่ไหมลุง
ฮะ
เขาบอกว่าไปช่วย
จะได้มุงใช่ไหม
อะไร
ดีมาก เขาจะแบกไว้อย่างนี้
เอาเลย แล้วแต่เจ้า
พี่ชาวบ้าน น้ำที่จะเอามาบ้านพี่โดน
หยุดแล้วค่ะ หยุดแล้วค่ะ ทำห้องน้ำเสร็จนี่ก็ยูทูบเบอร์จะกลับกกอกทุกคน แค่นั้นจบ โอเค จบข่าว
พี่แอนหัวเราะแซ่บนัวๆจ้ะ ค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละค่ะเดี๋ยวไปช่วยคนเดี๋ยวนี้ละค่ะค่ะใจเย็น
โอ้ย
FC แป๊บนึง
เขาจนเบิดแล้ว
เข้ามาไม่ทันเลยรู้เรื่องค่ะ
เขาจนคนมาเบิดแล้ว
ไปสาวไป ไป
เขาขนมาหมดแล้ว
ฮะ
เออ
น้ำบอก
เออ
อ๋อลุงบอกว่าขนมาหมดแล้วน้ำ
ดูหันละปลาดาเดี๋ยวเขาทำเอง เดี๋ยวมันจะบาดเท้าบาดมือได้
เดี๋ยวงั้นหนูขอถ่ายคลิปลุงก่อนนะคะ วันนี้ลุงมาทำห้องน้ำให้พี่โดนนะคะวันนี้ มาทำคอนเทนต์ที่นี่นะ รู้สึกว่า พนักงานไม่ใช่ยูทูบเบอร์บ้านลุงนี่จะเป็นคนที่แข็งแรงมากเลยนะ ยังไม่ได้ไปขนเลยลุงบอกว่าขนหมดแล้วนะคะ เร็วมาก เป็นอะไรอยู่ในป่าก็ยังหัวเราะโอ้ยเนาะคนแล้วแม่นแล้วนะคะ
ตัดเสามา
จ้ะแค่เรายกมือค่ะสาธุนะคะ
วัดมันเท่าๆกันเสาเสาหน้าเท่ากันเสาหลังเท่ากันที่เหลือเป็นไม้คาน
ค่ะขอจิต สิ่งที่ลุงทำให้ลุงได้ เขาเรียกว่า
ความยาวเอาเข้าไปนั่งขี้ได้อะ
ได้พบเจอในสิ่งที่ดี นะเพราะการทำห้องน้ำคือการปลดทุกข์
FC ห้ามต้องมา
ปลดทุกข์นะคะใครที่มาบ้านพี่โดนก็จะปลดทุกข์
FC ยายหรือว่า FC ที่ป่วนห้ามเข้ามาป่วนช่องยายอย่าหาว่ายายไม่เตือนนะคะ
นะคะ พี่โดนไม่มีห้องน้ำเลย นะคะเอสแอนก็ได้ทำการไปช่วยลุงแล้วนะคะเมื่อกี้กลบดินเอสแอนก็มีส่วนร่วมในตรงนั้นด้วยนะ
เพราะว่ายายไม่ชอบคนมาป่วน พูดก็พูดดีๆ
จ้ะ
คนเราพูดภาษาไทยรู้เรื่องไม่ใช่พูด
สาธุสาธุ ค่ะ
ภาษาอีหยังโซบแมน
นี่ค่ะ นี่ค่ะลุงเป็นจิตอาสาลุงเป็นคนพัฒนาลุงเป็นคนที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะลุงพลคนพัฒนาใครยังไม่ได้ฟังบทเพลงนี้ก็ไปฟังด้วยนะคะค่ะ
แอนหันมาดิแอน ลุงพลคนพัฒนา
ดูแม่ข่อยนะ FC ดูแม่ข่อย
ใส่หมวกดีกว่า
นะคะ แม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ก็มาคลายความ
ฮอดแก้เสื้อเลยมะ
นะคะให้ทุกคนมีความสนุกสนานเนาะจ้า
เปิดไว้ทำไม
ไปฮอดได้
จ้าเดี๋ยวลุงทำห้องน้ำเสร็จลุงก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ
นั่งไฟดมขี้ไปเหรอ
ลุงจิมมี่กลับยังคะ
ถามทำไม
ยังค่ะลุงจิมมี่ยังถ่ายคลิปอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ
ถามทำไมลุงจิมมี่น่ะ
ป้าถามอะไรที่ผมตอบยากๆได้ไหม
สาธุสาธุ อ๋อ
ป้าสมร
นี่ค่ะลุงทำห้องน้ำ
ถามอะไรที่ผมตอบได้ยากๆได้ไหม เออ
ลุงพลคนพัฒนาจิตเป็นจิตอาสาพัฒนา
เมื่อเช้านี้ลุงขึ้นเขาไปหรือยัง
ให้กกอกเจริญหายจน
ลุงไม่ได้ขึ้นวันนี้ไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
ให้กกอกเจริญหายจนอยู่อย่างลุงพลอยู่อย่างคน
มีจิมมี่ถ่ายบองหลาได้ด้วย
อะไรนะ
พอเพียงนี่แอดแอนร้องเพลง
บองหลา ยารู้จักป่ะ
สวัสดีคุณ
เพราะไหม
เออหมดแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
ยาย ส่งกำลังใจให้นะคะ
ผมเห็นแล้วครับพี่ ผมเห็นแล้วครับว่าหมดแล้ว
น้องมันสวัสดีค่ะอ้าวยายสมอนกับลุงเป็นยังไงคะ
สวัสดีจ้ะ
หมดแล้ว
อ่ะ
ยายสมอน
ค่ะลุงหมดแล้วค่ะลุง
ยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น
ยกที่หนึ่ง
โอ้ยน่าสู
แตง
ยายสมอนไปทำให้อารมณ์เป็นไง อารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียนี่
หมดแล้วครับลุงหมดแล้วครับลุงก็มันหมดเห็นแล้วหมดแล้ว ป้าก็พยายามตักอยู่แล้วเนี่ยตักอะไรป้าตักอะไรผมถามหน่อยป้าตักเอาอะไรเนี่ยฮะป้าตักเอาอะไรฮะ
ยายสมอน
ตักอะไรตักเอาอะไร
ใครแอดเสียงดังแท้แอดใครคะเสียงดัง
โอ้
คนเยอะแยะนุ่นมันก็จะเสียงดังสิคะคนอยู่คนเดียวมันก็เสียงไม่ดังค่ะ คนอยู่เยอะแยะ ปากใครปากมันเว้าใส่พอภัยพอมัน มันก็ดังสิคะ
ลุงหัวเราะแม่เลย เห็นไหมอย่างน้อยลุงก็หัวเราะแล้วนะคะ
เออผมรู้แล้วหมดแล้วครับ
เห็นไหมเราอย่างน้อยเราทำให้แกหัวเราะได้
ป้าพอล่าสวัสดีค่ะหญิงแม่ใจเย็นๆคือ
ป้าเห็นว่าหมดแล้วแต่ผมยังเห็นว่ายังมีอยู่ก็ค่อยๆปาดเอา
ยายสมอนน่ารักนะพี่แอนจ้าแก
แง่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 
ตรงไหนตรงไหน
ลุงผมถามว่าตรงไหน
ยายพูดดี
ตรงไหน ผมถามหน่อยตรงไหนน่ารักตรงไหน ใครพูดว่าน่ารัก
น้องวันน้องวัน
ครับไปยังครับไปยัง
น้องวันน้องวันลุงถามว่ายายสมอนน่ารักตรงไหน
สวัสดียายอยู่ตรงเถียงนาพี่ดอน
แกมีน้ำใจดี
ค่ะป้าพอล่าค่ะ
อันนี้เรื่องจริง น้ำใจงามมากวันนั้นทิ้งหนูที่รีสอร์ท
ใครคะอ๋อคุณนั่นบอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
โอ้ย
หยอกหยอกคุณยายจำลองคนสวยพูดถูกค่ะแม่
นี่อยู่ตรงนี้แล่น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 
เอาข้อหามาเลยครับ
นะคะ
เอาข้อหามา
FC ค่ะ เราอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะมีเสียงเพราะยูทูบเบอร์มันยืนอยู่ใกล้กัน
สวัสดีครับป้าจำลองสหาย
เสียงใครเสียงมันค่ะ
คนขยัน
ลุงพลคนขยันมาก
เดี๋ยวแอนมันว่าลุงพลคนพัฒนา
ค่ะ
อาศัยอิหยัง
ลุงพล
คนพัฒนา
เป็นจิต
จิตอาสาพัฒนาบ้านตน
ให้กกอก
เจริญ
หายจน ให้กกอกเจริญหาย
โหยี่ห้อไหนวะอันนี้
แม่ตกลงจะร้องเพลงหรือจะถามลุง
ไม่ดูหัวช่วมนะคือสูงแท้
อ๋อดูหัวส้วม
แต่ตั้งสูงไง
ฮะ
สูงยกสูง
โบยคอยแข้งขาบุจุกคอยชิยกขึ้นได้จังใดเนาะ
อย่าไปว่าหนูในห้องช่องแม่
ดู
แม่แกจะใส่
ป้าสมรสงสัยแล้วครับ
แอดแอน
รูพอดีเลยหรือเปล่าลุง
ลูกแม่จำลองนะทุกวัน
รูอะไร
ยายลองเต้นค่ะยายพูด
เอาไม้กระดานวาง
คำหมด
ก็นั่งเลยนะ
แล้ว
เอาไม้กระดานวางแล้วก็นั่งขาพอดี
ยายสมอน FC
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้าไปเบิ่งตามหลังหน่อยเด้อ